สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับทุกครั้งน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้ไม่ว่ากันเนาะ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ แนวทางเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับในรอบนิเคอินะครับเนาะ สำหรับในรอบ วี ไอ พี นะครับเช้าผมให้ เก้า กับ สาม ไปรูดเก้านะครับตัวเน้น มาตัวเน้นเนาะมาตัวเน้น เก้าห้า นะครับ ห้าเก้า ผลที่ออกนะครับ ห้าห้าเก้า กับ เจ็ดห้า เนาะของเรามารูดเก้าแล้วก็ตัวเจาะ เก้าห้า นะครับตัวเน้นก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับให้ ศูนย์ กับ สี่ รูดศูนย์ ผลที่ออก หกหนึ่งห้า นะครับกับ เก้าหนึ่ง เนาะของเรา น่าเสียดายนะครับอุตส่าห์เน้น ศูนย์เก้า เขาออก เก้าหนึ่ง นะครับพลาดแต้มเดียวเอง ก็รอบบ่ายต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับในรอบ วี ไอ พี ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับ หุ้นปกติเช้าผมให้ สี่ กับ หก นะครับรูดรูดสี่นะครับตัว ตัวเน้นเนาะตัวเน้นไม่มี สี่สอง นะครับพี่ๆผลที่ออกเนาะหกสองสี่ กับ แปดเก้า นะครับ หกสองสี่ กับ แปดเก้า ของเรานะครับใครรูดที่สี่เนาะเข้าไปที่ สองสี่ นะครับ อืมครับหกแปดเนาะแปดเก้า นะครับ ส่วนในรอบบ่ายให้ ศูนย์ กับ หนึ่ง รูดรูดหนึ่งนะครับผลที่ออก หนึ่งแปดหนึ่งสามสอง ของเรานะครับใครรูดที่หนึ่งเข้าไปที่ แปดหนึ่ง แล้วก็ตัวเจาะนะครับ หนึ่งแปด ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับในรอบ วี ไอ พี เช้านะครับให้ สี่ กับ แปด รูดสี่นะครับตัวเน้น สี่เจ็ด สี่เก้า แปดห้า นะครับ ในรอบบ่ายนะครับผมให้ ศูนย์ กับ สี่ นะครับรูดศูนย์นะครับตัวเน้น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า สี่เก้า นะครับได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เลยเนาะในรอบ วี ไอ พี ส่วนใน รอบหุ้นปกตินะครับพี่ๆ ในรอบเช้าเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ในรอบเช้าได้เลข ศูนย์ กับเลขหนึ่งนะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขหนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ นะครับชอบเลข ชอบเลขต่ำเนาะถ้าเกิดมาเลขสูงนี่จบเลยนะครับในรอบเช้าเนาะ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆนะครับสามตัวศูนย์หนึ่งสามนะครับ นะครับผมประมาณประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายได้ เลขแปด กับเลขศูนย์นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด สามตัวแปดศูนย์สองนะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์เป็นเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือถ้ามีเวลาเนาะก็รับชมหนังขายยาให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ